การทำงานทุกอย่างย่อมต้องมีปัญหาข้อขัดข้องเกิดขึ้นบ้าง เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะต้องรีบปฏิบัติแก้ไข ไม่ปล่อยทิ้งไว้ให้เกิดความเสียหายแก่งานได้ ผู้ปฏิบัติบริหารงานจึงต้องเอาใจใส่ติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิด จักได้ทราบถึงปัญหาสาเหตุที่เกิดขึ้น และปฏิบัติแก้ไขได้ถูกต้องทันท่วงที พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏณอาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2539 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันขึ้น 6 ค่ำเดือน 11 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารีทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง เดินหน้าขจัดหนี้นอกระบบค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ท่ามกลางปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองในประเทศ บวกกับภาวะเศรษฐกิจโลกที่ตกต่ำ ส่งผลถึงการส่งออกของไทยต้องติดลบหลายปีติดต่อกัน เชื่อมโยงถึงราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ กระทบโดยตรงต่อกลุ่มคนฐานล่างของประเทศ ลูกจ้างตามโรงงาน เกษตรกร คนหาเช้ากินค่ำ ต้องประสบกับปัญหาปากท้อง และนำไปสู่การกู้หนี้ยืมสิน โดยเฉพาะกู้เงินนอกระบบ นำมาใช้จ่าย เมื่อมีการกู้เงินนอกระบบมาใช้จ่าย จึงมีความเป็นไปได้ที่บางรายอาจถูกตามทวงหนี้ด้วยวิธีการโหดร้าย และอาจนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรมได้ การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบถือเป็นหัวใจสำคัญ เพราะที่ผ่านมาหลายรัฐบาลไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจึงมีนโยบายเร่งด่วนในการเร่งแก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างครบวงจร เพราะการเป็นหนี้นอกระบบเป็นต้นเหตุสำคัญของปัญหาสังคมอีกหลายด้านที่จะตามมา ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบจึงกลายเป็นวาระแห่งชาติที่รัฐบาล บรรจุให้เป็นหนึ่งในนโยบายหลักที่ได้แถลงต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติในการมุ่งลดความเหลื่อมล้ำของประเทศไทย ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดมาตรการในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบไว้หลายมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นการบังคับใช้กฎหมาย การปราบปรามมาเฟียเจ้าหนี้โหด การจัดหาแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้ชาวบ้านไปใช้คืนหนี้นอกระบบ รวมไปถึงการเปิดโอกาสให้เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ เข้ามาปล่อยกู้อย่างถูกกฎหมาย ตลอดจนจัดให้มีการไกล่เกลี่ย ประนีประนอม ยอมความ ระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ การบังคับใช้กฎหมาย ได้แก่ พระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา ฉบับพุทธศักราช 2560 และพระราชบัญญัติการทวงถามหนี้ พุทธศักราช 2558 เป็นต้น ท่านผู้ฟังคะ นอกเหนือจากมาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลนำมาใช้ในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบที่กล่าวมาแล้วนั้น รัฐบาลยังได้จัดโครงการ มอบคืนโฉนดที่ดิน คืนความสุขให้ประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำของสังคม เพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นประธานในการดำเนินโครงการ ซึ่งการดำเนินงานที่ผ่านมาได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง อาทิ ทหาร กอ.ร.มน.ฝ่ายปกครอง ที่ดิน สรรพากร ศูนย์ดำรงธรรม และอัยการจังหวัด ขับเคลื่อนนโยบายแบบบูรณาการ เพื่อวางแนวทางการแก้ไขปัญหาการกู้ยืมเงิน โดยสัญญาไม่เป็นธรรม พร้อมกันนี้ได้มอบหมายให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นำแนวทางของศูนย์การรับเรื่องราวร้องทุกข์ การกู้ยืมเงิน โดยสัญญาไม่เป็นธรรม ของตำรวจภูธรภาค 4 ไปปรับใช้และเป็นตัวอย่าง คือ ให้ทุกภาคไปบูรณาการกับหน่วยงานราชการในพื้นที่ ในการแจ้งเบาะแส ร้องเรียน ร้องทุกข์ได้สะดวกรวดเร็ว และนำข้อมูลมาวิเคราะห์ กรณีพบพฤติการเข้าข่ายการกระทำความผิด ให้ดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจัง เคร่งครัด ในกรณีที่ยังไม่พบการกระทำความผิดตามกฎหมาย ให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นำลูกหนี้และเจ้าหนี้ เข้าสู่ระบบการไกล่เกลี่ย ประนอมหนี้ ให้คำแนะนำปรึกษา พร้อมช่วยเหลือทางด้านกฎหมาย เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม ซึ่งได้มีการดำเนินการทั่วประเทศ ตามนโยบายรัฐบาล ที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำต่อไป เพื่อทำให้เกิดความเป็นธรรมทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 กอ.รมน. ลงพื้นที่จัดการประชุมแบบมีส่วนร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ธนาคารออมสินจังหวัด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ตำรวจภูธรจังหวัด อัยการจังหวัด และปลัดจังหวัด เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ และลงพื้นที่รับฟังปัญหาจากชาวบ้าน เช่น กลุ่มชาวนา กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มประชาชนทั่วไป ตลอดจนให้ข้อเสนอแนะในการป้องกันและแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบอย่างบูรณาการและยั่งยืน ในพื้นที่กอ.รมน. จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้ฟังคะ ปัญหาปากท้องของประชาชนเป็นประเด็นใหญ่ที่รัฐบาลให้ความสำคัญค่ะ ซึ่งรัฐบาลเล็งเห็นว่าโครงการมอบคืนโฉนดที่ดิน คืนความสุขให้ประชาชน ลดความเหลื่อมล้ำของสังคม เป็นโครงการที่อำนวยประโยชน์ ให้ประชาชนอย่างมาก คาดหวังว่าในอนาคต รัฐบาลจะดำเนินโครงการนี้ได้สำเร็จทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 23 กันยายน เป็นวันที่ 266 ของปี หรือวันที่ 67 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 99 วันในปีนั้น วันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2228 เชวาลีเยเดอโชมอง ราชทูตฝรั่งเศส และบาทหลวงเดอซัวซี เชิญพระราชสารกับเครื่องราชบรรณาการจากพระเจ้าหลุยที่ 14 มาเจริญพระราชมัยตรียังสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เดินทางถึงปากน้ำเจ้าพระยา วันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2352 เป็นวันที่มีการจดทะเบียนสิทธิบัตรปากกาหมึกรุ่นแรกของโลก โดยโจเซฟ บรามา ลักษณะปากกาประกอบด้วยท่อเงินบางๆ ปลายเรียว สามารถใส่หมึกได้ และปิดด้วยจุกไม้คอก เมื่อบีบเบาๆที่ตัวปากกา หมึกจะไหลออกมาที่ส่วนปลายปากกา วันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2479 รัฐบาลไทยตั้งหน่วยยุวชนทหาร เพื่อฟื้นฟูกองกำลังกึ่งทหารขึ้น โดยฝึกวิชาทหารให้แก่นักเรียนนิสิตนักศึกษา ต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นกรมยุวชนทหาร
อาจมีแค่พอเพียงเรียบเรียงร้อยดวงใจให้ชีวิตไทยไทยดูงดงาม
ผ่านมาถึงวันใหม่เปลี่ยนแปลงแย่งกันไปแข่งขันเพื่อฝันไกล เดินคนละทางอยากอยู่ด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปี่ยมสีสันสดใส
ต่อแต่ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง มืดมนไม่ลืมตาผ่านมาก็ให้อภัยโกรธเคืองร้างเลือนไป ลืมทุกอย่าง
อยู่กันด้วยพอดี ต่างมีด้วยพอใจ อิ่มเอมเพราะการให้ใจนั้นกระจาย
ปัดเป่าด้วยรักและผูกพัน ดื่มด่ำเปี่ยมสีสันสดใส ต่อแต่ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไปก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง อยากส่งความงดงามอยากส่งด้วยหัวใจ ไกลหรือไกล ก็เกิดในพริบตาอยู่ที่ไหนจะอย่างไร เรารักกัน ชีวิตไท ไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ชีวิตไทยขาดเหลือยังเกื้อกูลแบบอย่างที่สมบูรณ์ พร้อมเพรียงผูกพันด้วยเรายังเป็นคนไทยที่มีใจดวงเดียวกันพ่อที่มีคือพระองค์ท่านรักกันไว้ไม่ไว้วันก้าวเดินไป ในหนทางพอเพียง ในหนทาง พอเพียง
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไกล ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย หากสยามพินาศลง ให้อยู่